เสียใจที่เกเร ติดศูนย์ สี่สิบสอง ตัวเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ บ้านเกิดเข้ม หัสวีร์ พ่อแม่แยกทาง ต้องขอข้าวเพื่อนบ้านคนลาวกินประทัง เข้ม หัสวีร์เป็นพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ด ฉายาพระเอกติดดิน กว่าจะถึงจุดนี้ เข้มผ่านชีวิตที่แสนสาหัสสำหรับคนคนหนึ่ง พ่อแม่แยกทางชีวิตดิ้นรน จนถึงจะตายเพราะอดข้าว ต้องขอข้าวเพื่อนบ้านคนลาวกินประทังชีวิต และที่น่าตกใจสมัยมัธยมต้น เขาโคตรเกเร ต่อยตี และติดศูนย์ทั้งหมด สี่สิบสอง ตัว ป๊าด แต่เมื่อเข้าวงการก็กลับไปแก้ศูนย์แล้วเรียนต่อจนจบป.ตรี เพราะเข้ม หัสวีร์ตระหนักดีว่าความรู้คือประตูที่จะส่งเสริมคนได้ แต่ช่วงนั้นอาจจะเพราะเป็นเด็กที่บ้านพ่อแม่แยกทาง ชีวิตเลยออกนอกทางไปเพราะไม่มีใครคอยช่วยเหลือแนะนำ แต่พอเข้าวงการก็มีคนคอยแนะนำสิ่งดีๆ สิ่งเรียนคือการศึกษากลับไปแก้ศูนย์นั่นเอง หัสวีร์เกิด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดบึงกาฬ เขาเป็นบุตรคนที่สอง มีพี่สาวหนึ่งคน จบโรงเรียนมัธยมที่จังหวัดบึงกาฬ ขณะนั้นคืออำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันเขากำลังศึกษาปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หัสวีร์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการติดต่อจากโมเดลลิ่ง โดยมีการชักชวนแคสติ้ง การเป็นนักแสดง และได้รับโอกาสร่วมแสดงซีรีส์ปาฏิหาริย์รักในฐานะนักแสดงร่วมรับเชิญ ภายหลังได้มีการลงนามปากกาสัญญาในฐานะนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี มีผลงานละครเรื่องไฮโซสะออน เจ้าสมิงเป็นต้น เมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หัสวีร์มีผลงานละครเรื่องหัวใจลูกผู้ชาย แสดงคู่กับทิสานาถสอนศึกในบทนบ และตามมาด้วยละครแนวแอคชั่นเรื่องตะกรุดโทน ในละครช่วงที่ออกอากาศได้รับการติชม และพัฒนาการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นต้น หัสวีร์ได้รับโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องรักนะซุบซุบ และตามด้วยผลงานที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ละครเรื่องโซเวรี ในบทของปาริน ทำให้เขาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้น มีกระแสนิยมทั้งในและต่างประเทศ ตามมาด้วยผลงานมิวสิกวิดีโอเพลง คำถามจากคนเก่า และมีผลงานโฆษณากาแฟเบอร์ดี้ร่วมกับมุกดานรินทร์รัก ที่ได้กระแสคู่ขวัญต่อยอดมาจากละครอีกด้วย ในปัจจุบันหัสวีร์เป็นพระเอกยุคใหม่แถวหน้าในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี